ผมว่าศาลเขาคงต้องดูไปองค์เขาต้องดูเรื่องเรื่องรวมๆเป็นหลักว่าประเทศได้อะไรมั่งจากเรื่องเหล่านี้เพราะจะเอาตัวบทกฎหมายอย่างเดียวมันไม่ได้มันมีทั้งรัฐศาสตร์นิติศาสตร์แต่นี่มันไม่ได้ผิดทั้งนิติศาสตร์ไม่ได้ผิดทั้งรัฐศาสตร์จะไปเอาเขาไปเข้าคุกใหม่มันก็ไม่ถูกเสาะผมก็ว่าหนึ่งถึงยังไงก็ไม่โดนรูปแบบไหนก็ไม่โดนอุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนทักษิณเป็นประธานพรรคประชาชนอันนี้อาจจะโดน
อืม
แต่จริงๆไม่โดนไม่ได้กลับอยู่แล้วไม่ต้องไปโดนหรอกเอาว่าไม่ได้กลับเลยดีกว่า
ทางคุณชาญชัยเนี่ยเขาก็ไปยื่น อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่สามแล้วนะคะ ก่อนรอบแรกเนี่ยศาลก็ยกคำร้อง รอบสองศาลก็ยกคำร้องอีกเช่นกันนะคะ รอบนี้เนี่ยวันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยก็ลุ้นว่าจะยกคำร้องหรือไม่อย่างไร
ยกคำร้องก็ได้ไม่ยกคำร้องก็เหมือนกันวันนี้คุณชาญชัยก็คือ รู้จักกับผมดีก็เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์เป็นนักการเมืองคนหนึ่ง
ค่ะ
นะนักการเมืองก็มาร้องกันไปก็โอเคทีนี้ศาลเองเนี่ยบ้าจี้ไหมถ้าเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องมาทักษิณต้องกลับไปเข้าคุกเข้าตารางไปใหม่บ้านเมืองจะวุ่นวายไปยังไงแค่ไหน เอ่อถ้าทักษิณต้องเข้าไปเข้าคุกเรื่องเราจะเปลี่ยนแปลงกันมหาศาลเขาจะยอมเข้าไหมถ้าเขาหนีได้เขาคงหนีต่อไหมเมื่อเขาหนีต่อไปมันจะทำให้พรรครัฐบาลมีปัญหาไหม เอ่อทำให้นายกมีปัญหาไหม มันก็จะตีความไปเยอะแยะไปบ้านเมืองก็กลับไปสู่ความวุ่นวุ่นวายหมดถ้าเรายอมตามเรื่องราวของนักร้องนักการเมืองระดับนี้แล้วทำให้ประเทศมัน มีความพลิกผัน มากมาย ผมว่าศาลเขาคงต้องดูไปองค์เขาต้องดูเรื่องเรื่องรวมๆเป็นหลักว่าประเทศได้อะไรมั่งจากเรื่องเหล่านี้เพราะจะเอาตัวบทกฎหมายอย่างเดียวมันไม่ได้มันมีทั้งรัฐศาสตร์นิติศาสตร์แต่นี่มันไม่ได้ผิดทั้งนิติศาสตร์ไม่ได้ผิดทั้งรัฐศาสตร์จะไปเอาเขาไปเข้าคุกใหม่มันก็ไม่ถูกเสาะผมก็ว่าหนึ่ง ถึงยังไงก็ไม่โดน รูปแบบไหนก็ไม่โดน
อืม ค่ะ
พอวันนี้ถ้าคุณทักษิณถ้าเป็นคุณทักษิณเป็นหัวหน้า เอ่ออุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนทักษิณเป็นประธานพรรคประชาชนอันนี้อาจจะโดน แต่จริงๆไม่โดนไม่ได้กลับอยู่แล้ว ไม่ต้องไปโดนหรอกเอาว่าไม่ได้กลับเลยดีกว่าไม่มีปัญหานี้เกิดขึ้น แต่ปัญหาเกิดขึ้นเพราะตรงนี้กลับแล้วมาอยู่ฝั่งอนุรักษ์เขาจะทำให้ประเทศวุ่นวายไหมคือถ้าเราไปดูไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆของพวกที่อยากมีชื่อมีเสียงเนี่ยนะพวกหิ่งห้อย พวกแสงเทียนเนี่ยมันก็จะเห็นแต่เรื่องวุ่นวายไง แต่ถ้ามองจากภาพใหญ่ลงไปแล้วเนี่ยมันไม่มีอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงได้แล้วจากนี้ไปไม่ว่าจะเป็นข้อหาไหนไม่ว่าจะเป็นเรื่องเรื่องเล่าอะไรตอนนี้เอาใหม่เอาใหม่สมมุติว่าศาลรับเรื่องไป ศาลก็ต้องไปเอาตำรวจโรงพยาบาลตำรวจมาเบิกความ
อืม ค่ะ
จริงตามนั้นไหม
อ่าราชทัณฑ์
เอาชาติไทยมาเบิกความจริงตามนั้นไหม
อืม
ราชทัณฑ์มีตำรวจหมอที่มาดูแลรักษา
อืม
แล้วทั้งสามกลุ่มก้อนเนี่ยที่เข้ามาเกี่ยวข้องเขาจะให้การกับศาลจนพวกเขากลายเป็นผู้กระทำผิดไหมมันไม่ใช่กลุ่มเดียวมันหมายว่าร่วมกันเขาจะยอมเข้าคุกกันเหรอ
อืม
อืม
ให้ตัวเองทำผิดอ่ะ ในเรื่องที่มันไม่มันในเรื่องที่มันไม่พูดไม่ผิดก็ได้อ่ะจะมีใครออกมาคนเดียวเหรอบอกว่าทักษิณไม่ป่วยแล้วที่เหลือบอกป่วย
อืม อาจจะจำนนด้วยหลักฐานไหมคะ
หลักฐานคือหลักฐานคือหมอ คุณทักษิณจะป่วยจริงหรือไม่ป่วยจริงไม่ใช่สาระ
เฮ้ย หลายคนบอกว่าเนี่ย
ไม่ใช่สาระ
<chuckles> นี่คือเรื่องหลักเลยนะคะ
สาระคือการกลับมาทำงานของเขา เป็นเรื่องของประเทศ
อืม อืม
เป็นเรื่องของระบบ เป็นเรื่องที่เขาเข้ามาทำงาน เรามาทะเลาะกันเรื่องหกเดือนแต่เขาได้รับการอภัยโทษมาเจ็ดปี
อืม
เขานอนอยู่ที่เดียวโรงพยาบาลปู่คนธรรมดาไปบอกเขาไม่ป่วยแต่ให้หมอบอกว่าป่วย แล้วศาลฟังใครศาลจะฟังท่านเสรีเหรอจะฟัง
อืม
ท่าน ชันชัยเหรอ เอ็งเป็นใครอ่ะเอ็งไม่ใช่หมอนี่ก็หมอเขาบอกป่วยไง แล้วหมอคนไหนที่ไม่บอกไม่ป่วยก็เขาไม่ได้ดูแลเขาจะไปบอกแล้วป่วยไม่ป่วยมันต้องหมอที่ดูแลอีก แล้วหมอที่ดูแลถ้าบอกก็ไม่ป่วยแล้วแล้วทักษิณไปอยู่ตรงนั้นเขาก็เข้าคุกแทนคุณทักษิณสิ
ค่ะ
เออ
มันเป็นเรื่องกวนน้ำให้ขุ่นปกตินี่ไม่มีอย่างอื่นเราคุยเรื่องความเป็นไปความเป็นเรื่องประเทศมันต้องการอะไรแล้วเขามาเพื่ออะไรเขาอยู่เพื่ออะไรแล้วองค์กรพยัพทั้งหมดเนี่ยจะยอมยอมรับ
อ้อ
ว่าทักษิณไม่ป่วยกูเองทำงานผิดฉันส่งคนผิดเพื่อให้ตัวเองเข้าไปคุกเข้าคุกแทนทักษิณอย่างนั้นแหละหรือติดด้วยกันเป็นยวงเข้าไปเลยตั้งแต่หมอใหญ่ยันอธิกรมราชทัณฑ์ยันเนี่ยพยงพยาบาลทั้งหมดเข้าคุกพร้อมคุณทักษิณพร้อมๆกันเนี่ย
อืม
เอ่อถ้าเป็นเอาคนที่มาเกี่ยวข้องกันเรื่องนี้มันน่าจะมีเกินร้อยคนเข้าเป็นพวงไปเลย